ปืนกระบอกแรกที่ผมซื้อตอนอายุ 30 นิดหน่อยนะครับ ที่ ออกใบอนุญาตป.4 เป็นชื่อของตัวเองคือปืนรูเกอร์นะครับ ขนาด.357 Security 6 นะครับ สเติร์มรูเกอร์ทำปืนทุกกระบอกออกมาทำแบบ กะใช้ไป7ชั่วโคตรนะครับ คือแข็งแรงบึกบึน และนี่คือ RUGER SP101 นะครับ 101 จากร้านปืนสิงห์ทองไฟอาร์มนะครับรูเกอร์ทำปืนเล็กขนาดนี้นะครับ body ของมันพอๆกันกับ J-frame ของ Smith & Wesson นะครับ แต่ว่ามันจะมีความหนาและบึกบึนมากกว่า โม่บรรจุ 5 นัดเท่ากัน โดยที่สามารถใช้ speed loader ร่วมกันได้กันกับปืนตระกูล J-frame ของ Smith ทั้งหมด แต่ว่าอันนี้มันบึกบึน เพราะว่า frame นี้นะครับ สร้างขึ้นมารองรับตั้งแต่ขนาด.357 Magnum .38 บวก P นะครับ ลงไปจนถึง.22 เป็นปืนที่แข็งแรงบึกบึนน่าใช้มากนะครับ ผมเองก็ใช้อยู่กระบอกหนึ่งปืนรุ่นนี้ ไปดูที่ตู้ปืนร้านสิงห์ทองไฟอาร์มนะครับ ตัวจริงแต่เดี๋ยววันนี้เราเอามาเล่าเรื่องลองยิงดูก่อน ทางร้านให้กระสุนมา 50 นัด นี่นะครับเหมาะพก ซิงเกิลได้ double ก็ดีนะครับ แข็งแรงบึกบึน ถ้าได้แต่งไกอีกนิดหน่อยนะครับ ซึ่งการแต่งไกปืนรูเกอร์ก็ร้านสังเวียนนะครับ ลุงเหน่งหมอปืนของเราทำได้ดีที่สุดในประเทศไทยผมพูดอวยเพื่อนเลย พร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าสู่ทางปืนกันครับ RUGER SP101 นะครับ Revolver ระบบ Double Action จากร้านสิงห์ทองไฟอาร์ม ลำกล้อง2 เศษ 1 ส่วน 4 นิ้ว ยิง double ทุกนัดได้ขนาดนี้ผมถือว่า ดีมากนะครับ ไก double แข็งๆเนี่ยแหละครับ ผมเคยเขียนในหนังสือเราไว้หลายครั้งว่ามนุษย์เรานี่แหละครับ เป็นสัตว์โลกที่โหดเหี้ยมอำมหิตที่สุดบนพื้นพิภพนี้ และนี่ก็คือมีดที่เขาออกแบบมาสำหรับการเป็นเครื่องจักรสังหาร นี่คือ Cold Steel นะครับ Black Talon หรือกรงเล็บอำมหิต Cold Steel ออกแบบมีดแบบนี้นะครับให้มันใช้มันไม่ต้องพูดหรอกว่าจะไปใช้งานอะไรนะครับมันจะบอกว่าไปเกี่ยวข้าวก็ไม่ใช่อะนี่คือเครื่องจักรสังหารโดยแท้นะครับกรงเล็บแบบ serrate แบบนี้เนี่ยนะครับ นึกถึงว่า เกี่ยวเข้าตรงไหนเนี่ยนะโอ้โหมันเปิดบาดแผลเวอะหวะไม่อยากจะพูดเลย Cold Steel Black Talon นะครับจาก ธงชาติแคมป์ TC Tactical ระบบ Triad Lock ที่แข็งแรงที่สุด มันแข็งแรงขนาดเขาเอามีดปักกำแพงเดินเหยียบขึ้นไปได้เป็น โดยที่ มันไม่หลวมคลอนเลย มันเป็นระบบล็อกที่เปิดมาแล้วมันเป็นเหมือนมีดใบตายเลย ไอ้ Triad Lock เนี่ย แต่ก็ต้องใช้มือที่แข็งแรงพอสมควรในการปลดล็อกเก็บมีดเข้าไป จาก TC Tactical ธงชาติแคมป์นะครับเล่มนี้ มี2แบบใบ serrate ฟันหยักและใบเรียบ ความละเอียดดูกันในเล่มครับ